สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์มิตรรักแฟนเพจที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้ยายลินไหว้สองมือสวยๆเด้อค่ะเด้อค่ะไหว้แบบไทยๆมารยาทไทยๆในต่างแดนเนาะค่ะเนาะค่ะช่วง นี้ก็แขนยกขึ้นได้แล้วก็ไหว้ได้แล้วเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็มานั่งรับลมเย็นๆแผ่แว่อยู่ <laughs> สนามฝึกกีฬาผู้บ่าวแลนแตกโคบๆอยู่พี่น้องเขาเจ้ามาฝึก รักบี้ฝึกอันฟุตบอลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นช่วงยามมื้อแลง บรรยากาศดีๆพี่น้องจ๋า ค่ะยายลินสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฟังพุ่นก็สิเป็นสุสานนะคะฟังน้ำทั้งพุ่นช่วงนี้น้ำแห้งพี่น้อง ค่ะ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ คนจูงหมาจูงหยังแล่น ออกกำลังกาย ด้านหลังยายลินพูนก็สิเป็นสปินเนเคอร์เมืองโพสมัตนะคะพี่น้อง ค่ะ อากาศยามแลงมื้อนี้ลมบ่แห้งปานใดพี่น้องยายลินก็เลยตั้งกล้อง เว้าวิคะ ค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาคุยกันเรื่องง่ายๆเบาๆพี่น้องก็FC พี่ๆเพื่อนๆมีความคิดเห็น แนวใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังเด้อค่ะเด้อเมื่อบ่หลายมื้อมานี่ ได้คุยกันกับญาติพี่น้อง น้าสะใภ้เราก็ถามข่าวเนาะค่ะเนาะโดยความที่คนบ้านนอกเราคนบ้านนอกเฮาเพิ่นบ่ค่อยเล่น Facebook พี่น้อง อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้มีเวลามาจับโทรศัพท์เช็คอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้ถามข่าวกัน เราก็เลยรู้ข่าวยายลินว่ายายลินป่วยจากลูกสาวของเรากับหลานสาวยายลินผู้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพล่ะ ก็เลยได้คุยกันเราถามว่า ลินเอ้ยกลับมาบ้านเฮาซาว่าซั่นน้าก็เป็นห่วง ไปอยู่พุ่นอยู่ผู้เดียวลูกเต้าก็ใหญ่ มีเฮียนมีซานหากินแต่ปากเขาแล้วเจ้าก็สิอยู่ผู้เดียวคืนมาบ้านเฮาซาน้าว่านะ มาอยู่นำพี่นำน้องนำลูกนำหลานมาอยู่บ้านเฮานี่มีความอบอุ่นกว่ากันเด้น้าว่าว่าซั่นน้าสะใภ้ก็ได้ เป็นหยังคือบ่อยากมาอยู่บ้าน เลาว่านะ คิดอัน หรือคิดว่าไปอยู่เมืองนอกหลายปีแล้วบ่รวยก็เลยบ่กล้ากลับมาอยู่บ้านบ่ ย้านคนดูถูกเหยียดหยามบ่หรือว่าจั่งใดเว้าให้น้าฟังแหน่ น้าอยากรู้ ว่าซั่นเลาว่า ยายลินก็เลยว่าน้าเอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวว่ามาอยู่เมืองนอกโดนบ่รวยแล้วบ่กล้ากลับบ้านดอก ยายลินบ่ได้แคร์เรื่องไผสิมองว่ายายลินรวยหรือว่ายายลินจนเพราะว่าชีวิตในปัจจุบันหรือว่าอดีตที่ผ่านมายายลินก็บ่เคยยืมผู้ใดกินผู้ใดใช้พ่อแม่เป็นหนี้ยายลินก็หาใช้ให้พ่อแม่ยายลินเองบ่มีผู้ใดมาใช้ให้ใช้ช่วยยามอดอยากก็บ่มีผู้ใดให้กินก็เลยบ่ค่อยแคร์คำคนปานใดเหตุผลที่ หนูบ่กลับ เหตุผลหลักๆก็คือ หนูบ่มีเงินมากเพียงพอที่สิกลับบ้าน พอที่สิไปดูแลสังขารเจ้าของในช่วงที่เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าอยู่บ้านเฮาแม่นบ้านบ่ได้เช่าก็จริง แต่ค่าใช้จ่ายอื่นๆมันต้องมี การที่ไปเป็นคนป่วยกลับไปบ้านสิต้องมีเงินหลายปานใดเพื่อดูแลเจ้าของ อาหารการกินก็เฮ็ดเองบ่ได้ก็ต้องซื้อ กับข้าวกับน้ำอยู่เมืองไทยก็บ่แม่นถูกๆ ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นบ่ต่างกับอยู่อังกฤษ ถามว่ามีความอบอุ่นบ่ไปอยู่กับพี่กับน้องก็สิอบอุ่นในฐานะที่ได้กลับบ้านเกิด แต่สำหรับตัวหนูเองแล้วอยู่ไสก็มีความอบอุ่นคือเก่าพี่น้องพ่อแม่อยู่ในหัวใจเสมอ แต่ว่าที่บ่ไปก็คือ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนี่ยามเจ็บไข้ได้ป่วย โอเคก็เข้ารับการรักษาตามอาการนั้นๆ ถ้าฉันป่วยเป็นอาการหนัก หมอเขาก็บ่วางตาอยู่แล้วก็ไปตามที่เพิ่นนัดเพิ่นหยังนั่นล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดงานเสียภาษีไป ยามเราเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้หรือว่าเฮ็ดงานบ่ได้ก็ต้องกินภาษีย้อนหลังที่ทุกคนได้เสียภาษีไปนั่นหลวงเพิ่นก็ถัวเฉลี่ยซอยพอให้พยุงบุคคลผู้นั้นอยู่ได้ไปเป็นในแต่ละมื้อถ้าฉันกลับไปบ้านในจุดนี้บ่มีแท้แน่นอนอยู่เมืองไทยน่ะ เพราะว่าทั้งชีวิตเฮ็ดงานโรงงานเข้าๆออกๆเสียประกันสังคมมันบ่มีผลกับชีวิตฉันณปัจจุบันนี้นี่คือเหตุผลที่ฉันบ่กลับ ยายลินก็เลยเว้าให้เราฟังแบบนี้บัดนี้ข้อที่สองเลาว่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจบ่ไปอยู่เมืองนอกแล้วต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยใช้ชีวิตคนเดียวแบบโดดเดี่ยวแบบนั้นน้อยเนื้อต่ำใจเจ้าของบ่ล่ะน้าสะใภ้เลาถามเนาะยายลินก็เลยว่าบ่เดะล่ะบ่เคยคิดน้อยเนื้อต่ำใจอิหยังจักอย่างน้าเลาว่าแปลกเนาะโตคือเข้มแข็งแท้ฉันเลือกชีวิตของฉันเองแล้วบ่ว่าสิถูกสิผิดบ่ว่าสิเป็นจั่งใดฉันก็สิก้มหน้ายอมรับมัน ถามว่าน้อยเนื้อต่ำใจบ่สิน้อยเนื้อต่ำใจอิหยังล่ะน้าอยู่นี่หรืออยู่เมืองไทยชีวิตฉันก็บ่ต่างเก่าเป็นชีวิตที่ฉันโดดเป็นชีวิตเดี่ยว มาแต่ใดแต่ไรแล้วตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ก็บ่เคยมีเพื่อนสิมีเพื่อนหรือบ่มีเพื่อนชีวิตของฉันก็บ่ได้ต่างเก่าต่างหลังพอปานใดดังนั้นแล้วการใช้ชีวิตเดี่ยว หรือว่าโดดเดี่ยวในต่างแดนนี่ฉันบ่ได้รู้สึกเหงาบ่ได้รู้สึกว่าเจ้าของโดดเดี่ยวเดะน้าบ่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจใดๆทั้งสิ้นกลับมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่ผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ระเหเร่ร่อนไปทุกหม้องทุกบ่อน เป็นแม่มันหมดทุกอาชีพก็ดีสุดได้ส่ำนี้หนึ่งดูแลเจ้าของได้บ่ได้เป็นภาระผู้ใดสองดูแลพ่อแม่ครอบครัวลูกเต้าได้เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้สามบ่ขอไผกิน บ่เป็นหนี้เป็นสินผู้ใด ฉันมีความภาคภูมิใจใน power เจ้าของในจุดนี้ ซึ่งมันบ่ได้ง่ายที่สิอยู่ในจุดนี้ได้ ฉันบ่ได้เอาตัวรอดแค่ตัวฉันเอง ฉันเอาตัวรอดได้ แต่ฉันก็บ่เคยทิ้งครอบครัวทางบ้าน นี่คือจุดยืนจุดหลักที่ฉันมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ดังนั้นแล้วฉันสิมาคิดน้อยเนื้อต่ำใจอีหยังล่ะนะ ก้าวซ้ายฉันก็ต้องพึ่งสติเจ้าของ ก้าวขวาฉันก็พึ่งปัญญาเจ้าของ เหลือกินเหลืออยาก ก็บ่ได้เชิงว่าเหลือกินเหลืออยากดอก ก็ญาติปากญาติท้องเจ้าของนี่ล่ะ เลี้ยงดูทางบ้าน พอได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นๆไปได้ ก็มาจากลำพังเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดหยิบยื่นให้ ดังนั้นแล้วน้าบ่ต้องห่วงหนูดอกเด้อ ตายก็สิตายอยู่เมืองนอกนี่ล่ะ สิบ่ไปไส สิบ่เปลี่ยนใจ แม่นว่าอันสิเป็นคนไข้ติดเตียง คนป่วยติดเตียง ฮอดวางเป็นก็ต้องยอมรับสภาพมัน ฮอดวางตาย หนูก็พร้อมที่สิจากโลกใบนี้ไปด้วยความสุข สิบ่มีความทุกข์ความกังวลใดๆ เพราะสิ่งใดที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว ทำได้ด้วยกำลังเจ้าของแล้วนี่ หนูได้เฮ็ดไว้เบิดแล้ว บ่ว่าสิให้ลูกก็ดี พ่อแม่ก็ดูแลเพิ่นดีที่สุดเท่าที่ลูกผู้หญิงคนหนึ่งสิดูแลได้ หนูบ่มีอิหยังห่วงแล้ว น้าบ่ต้องห่วงหนูดอกเด้อ ยายลินก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้พี่น้อง นี่ก็คือความคิดความห่วงใยของผู้เป็นญาติในเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลินนั่นมีพี่น้องนำกันหลายคนอยู่ แต่ว่าลูกแม่เดียวกันก็มี ลูกพ่อเดียวกันก็มี แต่ว่ามีพี่น้องก็คือบ่มีนั่นละค่ะ ก็บ่อยากไปเว้าก้าวก่ายดอก ยายลินเป็นคนโตคนเดียวพี่น้อง หากินปากเดียวค่ะ มาคนเดียวก็ไปคนเดียว คือหลวงพ่อเพิ่นว่านั่นละพี่น้อง แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ชีวิตที่อยู่ซุมื้อนี้ก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในแต่ละมื้อ กับปัจจุบันที่เฮาเป็นอยู่ กับสิ่งที่เฮาเลือกเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ดีละ เงินคือจุดสำคัญที่สุด ที่สิขับเคลื่อนชีวิตของเฮา บ่ว่าเฮาสิแข็งแรงก็ดี บ่ว่าเฮาสิป่วยก็ดีนะคะ ค่ะ อยู่เมืองนอก ต่อให้เป็นคนไข้ติดเตียง ก็สิได้เป็นได้อยู่บ้านฝรั่งเขาอยู่จั่งใด เฮาก็อยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง บ่มีความอิหยังแตกต่างกันมากน้อยแค่ใด ยายลินบ่ได้ยึดติดอิหยังกับชีวิตแม้แต่อย่างเดียว บ่ว่าสิเป็นสถานะทางอยู่เมืองไทยก็ดี หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีนะคะ ยายลินบ่ยึดติดอิหยังก็ซ่างค่ะ ยึดมั่นกับยึดติดสิ่งนั้นๆหลาย มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์พี่น้องค่ะ ลูกเต้าก็บ่ให้มายากมาห่วงนำ ขอให้เขาดูแลตัวของให้ได้ก็ดีเพียงพอแล้ว ภูมิใจแล้วสำหรับยายลินนะคะ แค่ลูกของยายลินบ่ไปสร้างความเดือดร้อน บ่ไปเป็นภาระให้คน บ่ไปตีไปฆ่ารันฟันแทงคน หรือว่าก่อสิ่งเดือดร้อนที่บ่ดีใดๆนี่ ยายลินถือว่าลูกได้ตอบบุญแทนคุณยายลินแล้วนะคะ ค่ะ นี่คือหัวอกของเมียฝรั่งในต่างแดน ในอีกมุมหนึ่งสิอยากสิตอบสิเว้าให้ฟัง บ่รู้ว่าญาติๆของพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นมีแนวคิดแนวทางแบบใดแน่ ได้ยินแบบใดแน่ มีความคิดเห็นแบบใดก็มาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินได้อ่านแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ยาวเติบพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆการรับชมติดตามเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย